สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องการรีวิววันนี้เรามีรถกระบะสมรรถนะสูงที่หลายคนรอคอยและตื่นเต้นกันมากนั่นก็คือ Ford Ranger Raptor รุ่นปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาต่อจากเจเนอเรชันก่อนอย่างเต็มรูปแบบทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และเทคโนโลยีที่ยัดมาให้แบบจัดเต็ม เพื่อให้คุณสัมผัสได้ถึงความโหดและความหรูในคันเดียว เริ่มจากการออกแบบภายนอก Ranger Raptor 2026 ยังคงคาแรคเตอร์ดุดันและบึกบึน แต่มีการปรับเส้นสายให้ล้ำสมัยขึ้นด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโฉมใหม่ที่มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่เด่นชัดไฟหน้าแบบ Matrix LED ทรงเหลี่ยมคมที่ให้ทั้งความสวยงามและทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพถนนกันชนหน้าถูกออกแบบให้มีมุมไต่และมุมจากสูงขึ้น เพื่อรองรับการลุยออฟโรดได้ดีกว่าเดิมซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมบังโคลนสีดำด้านเสริมลุคแข็งแกร่งด้านข้างมีเส้นตัวถังชัดเจนประตูบานใหญ่เปิด ปิดได้ง่ายแม้ใส่ถุงมือล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วพร้อมยาง all terrain ของ BF Goodrich ที่ออกแบบมาเพื่อการลุย โดยเฉพาะด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่กันชนท้ายเสริมเหล็กพร้อมห่วงลาก และประตูท้ายระบบผ่อนแรงที่เปิด ปิดได้อย่างนุ่มนวล เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Ranger Raptor 2026 ยกระดับความพรีเมียมขึ้นอีกขั้นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีตัดเสริมด้วยแถบมาร์กตรงกลางสีส้มสไตล์รถแข่งเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังและวัสดุหนังสังเคราะห์ผสม Alcantara ให้การ support และความสบายในทุกการขับขี่แผงคอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้ว รองรับระบบ Sync CA พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.4 นิ้ว แสดงข้อมูลครบทั้งโหมดขับขี่มุมองศาล้อ และสถานะระบบต่างๆ ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bang Olufsen ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทางพื้นที่เก็บของเยอะทั้งช่องเก็บของด้านหน้ากล่องเก็บของใต้ที่นั่งและช่องเก็บของบริเวณแผงประตู ในส่วนสมรรถนะ Ranger Raptor 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost V6 ขนาด 3.0 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า 397 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 583 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมโหมดขับขี่หลากหลายเช่น Normal Sport Slippery Rock Crawl Mud Rush Sand และโหมด Baja สำหรับการขับแบบออฟโรดความเร็วสูงโช้คอัพ Fox Live Value ขนาด 2.5 นิ้ว แบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้ซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมแม้ในเส้นทางหฤโหดระบบเบรกสมรรถนะสูง และเฟืองท้ายแบบล็อกไฟฟ้าทั้งหน้าและหลังช่วยให้การลุยเต็มที่ยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครันเช่นระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การขับขี่ในเมือง หรือพื้นที่แคบๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นแม้ จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ การขับขี่บนถนนดำ Ranger Raptor 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวลอย่างน่าประทับใจเก็บเสียงรบกวนได้ดีแม้ใช้ยางลุย และเมื่อพาลงทางฝุ่น หรือทางทรายความสามารถของช่วงล่าง และระบบขับเคลื่อนทำให้ผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจเสียงเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ให้โทนเสียงดุดัน เร้าใจเหมาะทั้งสำหรับคนที่ชอบลุย และคนที่ต้องการความสปอร์ต ในด้านราคา Ford Ranger Raptor 2026 เปิดตัวในตลาดต่างประเทศด้วยราคาประมาณ 1.89 ล้านบาทไทย ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและโปรโมชั่นในแต่ละช่วง ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ทั้งแรงทน และเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย สรุปแล้ว Ranger Raptor 2026 คือรถกระบะสมรรถนะสูงที่รวมเอาความดุดันและความหรูหราไว้ในคันเดียวไม่ว่าคุณจะขับในเมืองวิ่งทางไกล หรือออกลุยในเส้นทางสุดโหดมันก็พร้อมตอบสนองทุกสถานการณ์ และยังให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะ และเทคโนโลยีคันนี้ คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม แล้วคุณล่ะคิดว่า Ford Ranger Raptor 2026 รุ่นใหม่นี้คุ้มค่ากับการรอคอย หรือไม่คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ให้เรารู้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ จากเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ